สวัสดีจ้า คุณย่าเพิ่นเฮ็ดหยังนะแม่เฮ็ดหยังอะ
เอาตัดไม้ สวัสดีจ้า
เอาไปเฮ็ดหยัง
แม่จะเอาไปเฮ็ด หอยพวก อีหยังล่ะพวกลูกโป่งลูกอีหยังนี่เล่นมือส่งท้ายพาเด็กน้อยเล่น
ไฟแสงสีเหรอ
เล่นมือส่งท้ายปีเก่าเฮา เอาไปใส่พวกไอ้เฮ็ดต้นแตงต้นลำเหลื่อมใส่แล้วก็มาโป่งโป่งไว้เด็กน้อยเขาเล่นเขาเต้นเขา เอาเป็นรางวัลให้เขา สอยดาวต้นสอยดาว เอาต้นน้อยๆนะบ่เอาต้นใหญ่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เรียกต้นสอยดาว หูดใบมันออกก็ต้องหูดหรอกนะ หูดหรอกเนาะ หูดใบมันออกแล้วเขาจะเอาอัน ขนมกับหอยน้ำอันใบมันนี่ แต่หักบ่ฮะ ได้เอาต้นสด ตามเอาต้นสดหรือต้นแห้ง เต่าหมูเด้งเต่าหมูเด้ง งามบ่ เอาต้นสดมาหน้าเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนใจเอาต้นสด
เฮ้อ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจแล้ว
ส่งด่วนมานะสั่งอะไรเนี่ย สั่งให้ย่าส่งอะไรด่วน
ส่งสุดนักร้องส่งด่วนทันที เพิ่นเอามาไว้บ้านพี่น้อง
หนึ่ง
ได้แล้วบ่ปลาหมูเด้ง
หมูเด้ง
เพชรให้ร้านมึงดูแม่มานาขึ้นมาแถมเวลาแม่เต้นหมูเด้งเลยแม่
ยาเตรียมแล้ว ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่ จะเอาโป่งเอาพวกเขาไอ้นี่มาห้อยให้เด็กน้อยเล่น
ตัวนี้พ่อ
กินยังปู
มา
โอ้หางวัว
คือนางตากแดดคักแท้
โอ้มันหนาวดิ
มามาแม่กินโอพานมาดิ
โอ้หางวัวพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินกันเลยน้ำหนาว
เออ เออ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าดีจ้าสวยๆก่อน กระซื้อหยอกกันด้วย
มึงนอนหลับบ่บ่แรง
เออ
โอ้โห
โอ้ประกันลาลานซีเมนต์ปาก
เออ หลายที่เป็นลมแหม
ลานสิเป็นลม เป็นลม เป็นลมบ่ลูกหล่ะ
มึงเก่งห่าวแล้ว ห่าวแล้ว ทางนี้ไป
อ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งก่อนหมูเด้งแล้วมาหมูหมูเด้ง
ยิ้มหวาน
สายทุน
ยิ้มหวานแล้ว
สายทุน
ยิ้มหวาน
เฮ้ยเอาเนี่ย
เอ้ ยยิ้มหวานเอ้ย ยิ้มหวาน
โอ้ยไปหาดูเขาอีเบียเลย แน่
เออมาเอาละน้อง
ปูเอ้ย
เออมา ไปไปตัวต่อไป
ไปหาเขาดูหลายเขาเปิดบ้า
ไปถือกันอีกตัวมาห้าสี่ ไปไป กระเป๋าเลย บ๊ายบาย บ๊ายบา
เฮ็ดสายบาง
ย
เฮามาหาไอ้ปามเพื่อสิให้มาเด้
นะ
บ๊ายบาย ไปดูไก่ไหนไก่
ขายไก่
ไหนไก่อยู่ไหน
ขายตั้งกล้องเหมือนกัน
ไก่อยู่ไหน
ขายฝั่งมัน
ไหนไหนฟาร์ม
อืม
ฟาร์มไหนไก่
โอ้สมพรว่ามันก็เห็นงูเข้าไป เรื่องเปิดแล้ว ไปเรื่อยไปวะ ว้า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 
เอาพอมันขึ้นมาหรอปะ
โอ้ร่มดีเนาะ ฟองน้ำกัน ไปลักเยี่ยวเจ้าของหรือว่าคือร่มดีเหรอวะ
มากันอย่ามาได้ใส่นี่ มา
โอ้ยอย่าอ่อนคุณบ้า